คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตร789ดับบนทุกหลักนะครับกับดับล่างทุกหลัก คลิปสุดท้ายนะครับของเลขดับนะครับ บนทุกหลักนะครับมีให้1เลขต้องไม่มาทั้ง3หลัก ดับล่างทุกหลักก็เหมือนกันนะครับ10ล่างหน่วยล่างต้องไม่มานะครับเลขนั้น เมื่อก่อนนี้ให้ไว้นะครับดับบนทุกหลักของวันที่1ตุลาให้เป็นเลข9ส่วนดับล่างทุกหลักให้เป็นเลข3นะครับ ผลวันที่1ตุลาคม รางวัลที่1ออก8 7 6 9 7 8เลขท้าย2ตัว77บนทุกหลักนะครับก็คือ3หลักนี้หลักร้อย10บน แล้วก็หน่วยบน ต้องไม่มีเลข9นะครับแต่งวดนี้มีนะครับงวดที่ผ่านมามี สูตรนี้ไม่เข้านะครับ ในคลิปนี้ก็จะหาสูตรใหม่มาทดแทน ส่วนดับล่างทุกหลักนะครับ7 7ก็มาเลข7นะครับ ให้เลข3ไม่มาถูกต้องนะครับดับล่างเรายังจะใช้สูตรเก่ากันต่อนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็น1สูตรใหม่กับอีก1สูตรเก่า สูตรใหม่นะครับดับบนทุกหลัก สูตรนี้ก็ดับมาด้วยกัน22งวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง สูตรที่เรานำมาใช้ก็คือ10บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวก4ใช้3หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีก1ตัวจะได้เป็น1เลขดับ ดูตัวอย่างกันนะครับหางวดวันที่1กันยายน ใช้ผลวันที่16สิงหานะครับเป็นตัวตั้ง6บวก6บวก3 6บวก6ได้12 12บวก3ได้15ก็ใช้เลข5นะครับนำ5ไปบวกกับเลขคงที่ เลขคงที่ในสูตรนี้ก็คือเลข4นะครับ5บวก4คงที่ได้9เลขดับก็เป็นเลข9นะครับ1กันยายนไปดูผลกันนะครับ รางวัลที่1ออก506356เลขท้าย2ตัว31หลักร้อยเลข3ไม่มีนะครับ10บนเลข5ก็ไม่ใช่หน่วยบนเลข6ก็ไม่ใช่นะครับ ให้เป็นเลข9นะครับ ไม่มาทั้ง3หลักถูกต้องนะครับ ไปดูตัวอย่างงวดต่อไปนะครับ16กันยายน ใช้ผลวันที่1กันยายนเป็นตัวตั้ง5บวก3บวก1 5บวก3ได้8 8บวก1ได้9 9นะครับไปบวกกับเลขคงที่9บวก4คงที่ได้13เลขดับก็ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับก็เป็นเลข3ไปดูผลกันนะครับวันที่16กันยายน รางวัลที่1นะครับ074646เลขท้าย2ตัว58หลักร้อยเลข6นะครับ10บนเลข4แล้วก็หน่วยบนเลข6ให้เลข3ไม่มา ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างต่อไป1ตุลาคมนะครับงวดที่ผ่านมาใช้วันที่16กันยาเป็นตัวตั้ง4บวก5บวก8 4บวก5ได้9นะครับ9บวก8 17ก็ใช้เลข7นะครับ7ไปบวกกับเลขคงที่7บวก4คงที่ได้11เลขดับก็เป็นเลข1นะครับ ไปดูผลวันที่1ตุลาคมกัน รางวัลที่1ออก8 7 6 9 7 8เลขท้าย2ตัว77หลักร้อยออกเลข9นะครับ10บนเลข7แล้วก็หน่วยบนเลข8ให้เลข1ไม่มานะครับถูกต้อง เรามาดูสถิตินะครับของสูตรนี้กัน สูตรใหม่นะครับงวดที่1ถึง10นะครับ11ถึง20 21กับ22มาหาวันที่16ตุลาคมกันเลยนะครับจากสูตรนี้ก็ใช้วันที่1ตุลาคมนะครับเป็นตัวตั้ง7บวก7บวก7 10บนนะครับ10ล่างแล้วก็หน่วยล่าง7บวก7ได้14 14บวก7 21ขอใช้เลข1นะครับนำ1ไปบวกกับเลขคงที่1บวก4คงที่ได้5เลขดับก็เป็นเลข5นะครับ สรุปนะครับ ดับบนทุกหลัก ประจำงวดวันที่16ตุลาคม2568ให้เป็นเลข5นะครับ ต้องไม่มานะครับทั้งหลักร้อย10บนแล้วก็หน่วย ต่อไปเป็นดับล่างทุกหลักนะครับ ตรงนี้สูตรเก่านะครับใช้ต่อเนื่องจากงวดก่อน26 งวดด้วยกันแล้วนะครับสูตรนี้10บนบวก10บนบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก8ดูตัวอย่างกันนะครับหาวันที่16กันยาใช้วันที่1กันยาเป็นตัวตั้ง 5บวก5บวก6บวก6บวก3 5บวก5ได้10 10บวก6เป็น16 16บวก6 22 22บวก3ได้25นะครับ ก็ใช้เลข5นะครับนำ5ไปบวกกับเลขคงที่5บวก8คงที่ได้13เลขดับก็ใช้หลักหน่วยนะครับก็คือเลข3ผลวันที่16กันยารางวัลที่1ออก074646เลขท้าย2ตัว5 10ล่างนะครับเลข5หน่วยล่างเลข8ไม่มีเลข3ต้องนะครับ ต่อกันที่ งวดวันที่1ตุลานะครับใช้วันที่16กันยาเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1 074646เลขท้าย2ตัว58 4บวก4บวก6บวก6บวก8 4บวก4ได้8นะครับ8บวก6เป็น14 14บวก6 20 20บวก5ได้25ก็ใช้เลข5นะครับ5บวกกับ8คงที่ได้13เลขดับก็เป็นเลข3 1ตุลาคมไปดูผลกัน2ตัวล่างออก7 7นะครับ ไม่ใช่เลข3ถูกต้องนะครับ สถิตินะครับของสูตรนี้นะครับใครอยากดูย้อนหลังนะครับว่างวดไหนได้เลขอะไรดูกันตรงนี้ได้นะครับ มาหาวันที่16ตุลาคมกันเลยนะครับใช้ของวันที่1ตุลาคมเป็นตัวตั้ง ผลนะครับรางวัลที่1ออก8 7 6 9 7 8เลขท้าย2ตัว7 7 7บวก7บวก8บวก8บวก7 7บวก7ได้14 14บวก8 22 22บวก8ได้30 30บวก7เป็น37นะครับ ใช้เลข7ต่อนะครับ7บวกกับ8คงที่นะครับได้15เลขดับนะครับก็จะเป็น เลข5นะครับ สรุปนะครับดับล่างทุกหลัก งวดประจำวันที่16ตุลาคม2568เป็นเลข5นะครับ10ล่างหน่วยล่างนะครับต้องไม่มานะครับเลข5ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ อยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ